เนี่ย ครับผม ธรรมชาติ ไป คุย ไม่ได้สอบ อย่าวิ่งนะ ถูกตามที่ตั้มว่าเหมือนกัน สอดคล้องกัน ช่วยเขาหน่อยเขาเชิญตัวมาได้หมดพวกนี้ นะ โทษก็จะลดน้อยลง อาจจะเป็นการบันดาลโทสะที่ว่าแม่งโอ้โหแม่ง ขว้างคงขว้างขวดกับแม่งแค้นมา ไล่กันไปผมก็อยากเอาคืนเหมือนกัน เป็นคนยิง
ครับ
คนแทงมีใคร
ผมไม่รู้ครับตอนนี้เพราะน้องอ่ะผมเห็นน้องที่ ว่าผมออกมาไม่ทันตอนที่เกิดเหตุการณ์ข้างนอก
ครับ
เพราะว่า ตอนนั้นเขายังไล่ตีข้างหน้าอยู่เลยผมออกมาไม่ได้
ขออนุญาตครับ คุณได้สั่งอะไรให้ใครทำอะไรไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ได้สั่งนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่า ไม่ได้ยิงอย่างเดียว มีการไปแทงด้วย
ผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะแต่รู้ว่าคนยิงคือตั้ม
ไม่รู้ ครับ
โอ้รู้ได้ยังไง
ก็ มันมี ในอีกคันนึงอ่ะที่เขาบอกที่เทียนชัยไปจอดแทนอ่ะไปจอดตรงสามแยกอ่ะ
แล้วรถเราจอดตรงไหนตรงนั้น
รถผมยังไม่ออกมาเลย
ยังไม่ออกมา
ครับ
แล้วเรารู้ได้ไงอ่ะ
ก็น้องผู้หญิง
นี่รถชื่ออะไร
ชื่อใหม่
ชื่อไม้
ไม่รู้ครับแฟนเขาอยู่บ้าน
บ้านไหน
จันครับ
ถ่ายดิ จะลั่นใส่กูไหมนี่
ขาอยู่นั่นแหละ
อ๋อมันถอดออกแล้ว ถอดออกแล้ว ลูกน้องมันเก่งอยู่เนาะ คือตามที่นั่นเคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
มันเป็นทีมใช้ลูกอะไรไหม
380
380 น่าจะเป็นปืนที่ก่อเหตุ
380
ทัดเคยเห็นไหม เคยไหมเคยไหม
มันกล้องประมาณแน่นอน
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ของมันดัดแปลง ปืนบอกนี้แหละใครก่อเหตุ
โมเมนต์ดัดแปลง
ลำกล้อง
ดัดแปลง
มันจุกกี่นัด
17
แก่ เยอะ การเห็น สีขาว ด้ามไม้แต่มันไม่ใช่ไม้หรอกมั้ง
พลาสติกสีไม้
สีไม้
สีไม้
ไม่เห็นครับผมมอง
ไม่มีตัวเลขไม่มีตัวเลข
มันไม่มีตัวเลขครับ
สีไปก่อน5ชุดละ5ชุดละ1 2 3
1 2 3 4 5
ไปยิงยังไงยิงกี่นัดเมื่อวานนี้
3 นัดครับ
ยิงไป3 นัดเลย
ครับ
เรายิงตรงไหนตรงหน้าวัดก่อนไหม
ครับ
หน้าวัดยิงกี่นัด
2 นัดครับ
2 นัด
ยิงขึ้นฟ้า
แล้วก็ตอนที่ออกเราตรงมาอยู่ตรงสามแยกล่ะ
เขาวิ่งตามไล่ตีมา
เราไล่ตีเรามาเราก็เลยทำยังไงนะ
สวนครับ
สวนเลยปืนอยู่ที่ไหนอ๋อตำรวจไปเอาอยู่ปืนอะไร
บาเลต้า
บาเลต้าขนาด
เอา380ครับ
เอามาจากไหนปืน
สั่งซื้อครับ
สั่งซื้อจาก
เพจครับ
จากที่เน็ตใช่ไหมมันปืนแท้เลยไหมหรือเป็นอะไร
เป็นปืนแปลงครับ
ปืนแปลงเดี๋ยวขอข้อมูลหน่อยนะก็ซื้อมาจากที่ไหนนะ
จีนแล้วครับ
จีน
จับแล้ว
โดนจับแล้วอ๋อสั่งซื้อจากที่ไหน
ไอ้หัวออกเพจครับไม่เพจครับ
อะไรนะ
เป็นเพจครับ
เป็นเพจ
ครับ
เพจเว็บเพจอะไร
เพจชื่อเพจครับไอ้หัวตำดินครับ
หัวตำดิน
ครับ
เพจหัวตำดิน
ครับ
อ๋อเราสั่งซื้อจากตรงนั้น
ครับ
ก็บอกเท่าไหร่
ผมซื้อมา20,000ครับ
20,000อุ้ยไม่ถูกเลย20,000 บาทดัดแปลงเรียบร้อยดัดแปลงเรียบร้อยแล้วซื้อมานานหรือยัง
ปีกว่าครับ
ปีกว่ายิงไปกี่ครั้งละยิงคนไปกี่คนแล้วเนี่ย
นี่แหละครับ
คนแรกยิงคนแรกเลย
ครับ
ยิงไป3 นัดใช่ไหมไอ้ยิงทั้งหมดกี่นัดนะ
ทั้งหมดแค่3 นัดครับ
ยิงแค่3 นัดอ๋อ9 มม
380ครับ
380ขนาดจุด380บาเลต้า380รุ่นอะไร
อะไรครับ
รุ่นเป็นรุ่นอะไรบาเลต้ารุ่นอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้รุ่นขนาด380ก็โอเคก็รับสารภาพนะส่วนคนนี้เขาแจ้งข้อกล่าวหาเรียบร้อยเรารู้ไหมว่าคนที่เรายิงอะตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ครับ
ถูกเขาไหม
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้แต่มันตายแล้วน่ะรู้น่ะยิงแม่นเลยเข้ากลางหัวใจ
หน้าอกเลย
กลางหน้าอกก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็ให้การไปตามบริสุทธิ์ใจสมัครใจพูดนะโอเคไม่ได้บังคับนะโอเค
ปืนต้อมเป็นปืนอะไรเป็นแมกกาซีนหรือปืนลูกโม่
เป็นแมกกาซีนครับ
เป็นแมกกาซีน
กี่นัดตอนนั้นมีลูกเหลืออยู่กี่นัด
5 นัดครับ
เหลืออยู่5 นัดหลังจากยิงไปแล้ว3 2อะนะ
ยิงแล้ว3ครับเหลือ2ครับ
อ๋อนับถึงอยู่ถนนด้วยยิงไป1เป็น3
ครับ
เหลืออยู่2ในรังเพในแม็กเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวก็สอบปากคำต่อนะก็ขอบคุณทุกท่าน
มีตอนยิงอ่ะหวังผลขนาดไหน
ผมไม่ได้หวังผลเลยครับ
ล่ะ
แค่ว่า
เดาสุ่มไปเลยเหรอ
ครับ
โอ้ยิงแม่น
เพราะว่าเขาไล่ตีผมครับไล่ฟันผม
ไล่ฟัน
ครับ
มีดถือมาเลย
ครับ
ตอนนั้นตั้มยังไงนั่งอยู่ในรถหรือว่าอยู่ข้างนอกรถ
ผมวิ่งออกมาข้างถนนครับ
เราวิ่งมา
วิ่งมาแต่ในงานครับเขาไล่ตีมาแต่ในงานครับ
แต่ในงานเรื่องของเรื่องเป็นไงลองเล่าให้ฟังหน่อย เรื่องของเรื่องตอนเรา
ไปกันสองคนครับ
ไปกันสองคน
ครับ
ไปกับใคร
ไปกับน้องคนนึงครับ
น้
ครับ
องชื่
ชื่ออาร์ตครับ
ออาร์ตไปตอนนั้น ไปตอนกี่ทุ่ม
สองทุ่มได้ประมาณสองทุ่ม
2 ทุ่มได้ไปจากไหนนั่งรถอะไรไป
มอไซค์ครับ
นั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปกันสองคน
ครับ
ไป2 ทุ่มพอ2 ทุ่มแล้วก็ไปที่งานที่เขาแสดงนี่ที่วัดเนี่ยนะ
ครับ
วัดแล้วไปเริ่มตอนไหนไปที่ไปมีเรื่องมีราว
ตอนงานจะเลิกครับ
เล่าให้ฟัง งานจะเลิกแล้ว
ครับ
ตอนนั้นประมาณกี่โมง
ตี
ตีหนึ่งกว่า ตีหนึ่งกว่ามันเป็นยังไงตอนนั้น
ผมไม่รู้เลยผมเห็นแต่ชุลมุนครับ
เห็นชุลมุนกัน
ครับ
แล้วไงต่อทีนี้
ผมเห็นพี่ผม ผมเห็นพี่ผมครับไปดึงน้องออกมาอย่างเงี้ยครับ
พี่เราคนนี้เหรอ
ครับ
ไปดึงน้องออกมา
ผมก็เลยไปวิ่งเอาพี่คนเดียวครับ
วิ่งไปเอาพี่คนเดียวคือคนนี้ชื่อ
ครับ พี่ไผ่ครับ
ไผ่ แล้วก็ไงต่อทีนี้
ผมก็ดึงออกมาเลยครับดึงออกมาปุ๊บพอมาถึงหน้าวัด เขามาเยอะเกินครับ
เขามาเยอะเกิน
ทั้งมีดทั้งอะไรมีหมดครับ
ทั้งมีดทั้งอะไรเยอะไปเลยเขาวิ่งตามเรา
ครับ
เราก็เลย
ผมยิงขึ้นฟ้าครับสองนัด
ยิงขึ้นฟ้า
ครับ
ยิงขึ้นฟ้าหรือยิงไปทางไหน
ยิงขึ้นฟ้าเลยครับ
ยิงขึ้นฟ้ากี่นัดนะ
สองนัดครับ
เอาปืนเราพกไปด้วยเลยบอกตอนนั้น
ตอนนั้นปืนที่ว่าผมเอารถไปครับรถปืนไว้ใต้เบาะรถครับ แล้วรถก็อยู่ไม่ไกลกันที่ผมยิงครับ
อ๋อปืนอยู่ใต้เบาะรถ
ครับ
ไม่ได้พกไหม
ครับ ไม่ได้พกครับ
ไม่ได้พกเราเลยไป เราไปยังไงถึงไปได้ปืนมา
ก็รถก็จอดอยู่ใกล้ๆนะครับ
อยู่ใกล้ๆก็เลยล้ว
ครับ ครับ
งยังไง
ก็เดินเดินไปเปิดกุญแจแล้วก็เอาปืนครับ
ปืนเราเก็บไว้ตรงไหนนะ
ใต้เบาะรถครับ
ใต้เบาะรถเลยเบาะเปิดขึ้นก็เอาปืนเลย
ครับ
เราก็เลยทำยังไงทีนี้
พอผมก็เลยวิ่งไปเอาพี่ผมมา
ไปเอาพี่คือคนนี้
แล้ว ครับ
แล้วก็
ผมกลัวพี่ผมไปทำคนอื่นนะครับ
อ๋อกลัวพี่ไปทำคนอื่นพี่เรามีอะไรไหมไปทำคนอื่น
ครับ ก็ไม่ได้มีอะไรครับ
ฮะ
ผมดึงออกมาเลยครับ
แล้ว
เขาก็เลยรีบเข้ามาจะมาตีนะครับผมยิงขึ้นฟ้าสองนัด
อืม อืมอืม
แล้วคนก็แตกกันหมดนะครับ
แตกไปเลย
ครับ
เสร็จแล้วเราทำไงต่อทีนี้
แล้ว ผมก็ดึงพี่มาที่หน้าวัดแล้วมีผู้หญิงก็ดึงผมออก
เออ
ผมก็หลุดออกจากพี่
เออ
แล้วมีน้องผมวิ่งมาดึงแขนผมพาผมวิ่งครับ
พาวิ่ง
ครับ
แล้วมอไซค์ล่ะ
มอเตอร์ไซค์เอาไว้ที่นั่นแหละครับ
เอาไว้ตรงนั้นเลยปืนล่ะ
ครับ ปืนก็ผมอยู่ผมครับ
ถือวิ่งไปด้วย
ครับ
อ๋อแล้วทีนี้วิ่งไปที่ไหน
วิ่งไปที่ สามแยกครับ
สามแยกสามแยกก็คือตรงที่เราจะยิงเขาอะนะ
ครับ
แล้วไงต่อทีนี้วิ่งไปสามแยกตอนนั้นมีอยู่คนอยู่กี่คนสามแยก
ตอนนั้นผมวิ่งไปกับน้องผม2 คนครับ
สองคน
ครับ
มีเพื่อนรออยู่ไหมหรือยังไงไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วไงต่อทีนี้
แล้วผมก็วิ่งไปถึงตรง ไอ้น้องคลองน้ำครับ
อ่าอ่า
พอผมเหมือนโทรบอกให้น้องมารับครับ
อ่าอ่า
น้องผมก็มารับ
อืม
แต่ก่อนผมจะถึงคลองนะครับมีพวกนี้ครับไล่มาครับ
ไล่มาตีที่คลอง
ครับ
อ๋อ
ไล่ตามมาติดเลยครับ
อ๋อ
มีทั้งมีดทั้งอะไรนะครับ
อ๋อที่มันมีคลิปด้วยเนี่ยใช่ไหมลงมาที่คลองน้ำอะไรหรือเปล่าที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะนี่ไม่แน่แล้วไงต่อทีนี้
ไม่รู้ ครับ ผมก็กลัวเขาไปถึงผมผมก็รีบยิงเลยครับ
เลยยิงเลย
ครับ
ยิงอีกทีหนึ่ง
ครับเพราะผมหันมาผมก็ยิงขึ้นไปแล้วผมก็ ขึ้นรถนะครับน้องกำลังมาพอดีนะครับ
น้องก็มาพอดีก็เลยไปเลย
ครับ
ไปไหนต่อ
กลับเลยครับ
กลับเลย
รถเป็นรถอะไรตั้ม น้องมารับนะเป็นรถอะไร
น้องขับรถ CB ครับ
ฮะ
CB ครับสีดำครับ
อ๋อ CB อยู่ระยะห่างประมาณเท่าไหร่จาก ผู้ที่เรายิงนะ
ประมาณ20 เมตรได้ครับ
โอ้ 20 เมตร
20 เมตรตอนนั้นเขาอยู่ตรงไหนนะ
ตรง ข้ามถนนเข้าข้าม
เกาะ
ข้ามถนนเข้าบ้านมา
ถนนมาแล้วครับจะถึงอีกฝั่งนึงแล้วครับ
อ๋อยิงตรงเกาะกลางถนนน่ะนะแถวนั้น
เขา
เลยเกาะมาอีกครับ
เลยเกาะมาอีกนิดนึงแล้วก็ยิงไปเลย
อืม
ครับ
ยิงถูกหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้แต่ยิงไป
ครับ
พอยิงเสร็จแล้วยังไงต่อ
ผมก็น้องมาถึงปุ๊บผมก็ขึ้นรถ พากันกลับเลยครับ
เอาแล้วทางนี้ล่ะ
ก็เราก็ไปเราก็วิ่งมาด้วยกันครับ
วิ่งมาด้วยกันด้วย
ครับว่าวิ่งมาที่ว่ามีกลุ่มนึงที่ว่าวิ่งตามผมมา
อืม
พี่เขาก็วิ่งมาแบบใกล้ๆกันนะครับ
อืม
มันก็เขาเจ้าก็ฮู้มาหลายๆคนก็พวกผมก็ค่อยแล่นออกแล่นออกไปครับ
อืมทั้งหมดของเรากี่คน
ผมบ่รู้ครับ
ไม่รู้เยอะอยู่ เป็นสิบ
มัน คือไทบ้านเดียวกันไปเที่ยวนะครับ
ประมาณ
แล้วไปเห็นเขาอยู่พุ่นนะครับ
เออ
แต่ผมก็ไปคนเดียวครับนะครับตอนไป
อืมไปคนเดียว ครับจากกรณีที่มีเหตุทะเลาะวิวาทกันที่วัดโพนสว่างนะครับที่ตำบลโคกก่องอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเมื่อคืนวันที่ 15 นะครับช่วงประมาณเกือบตี 2ในวันนี้ก็ได้มีการจับกุมตัวผู้ที่ก่อเหตุนะครับใช้อาวุธปืนยิงมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ก่อเหตุแทงด้วยนะครับเป็นที่เรียบร้อยละวันนี้ก็ได้ นำตัวผู้ต้องหามาแล้วก็ได้พูดคุยส่วนหนึ่งก็ให้การรับสารภาพครับเป็นที่เรียบร้อย
ผู้ต้องหาชื่ออะไรบ้างครับ
ผู้ต้องหาก็มีในตั้มนะครับที่ใช้อาวุธปืนยิงแล้วก็มีนายไผ่ ที่ใช้อาวุธมีดแทง
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ในส่วนของผู้เสียชีวิตนะครับ ก็ได้มีการชันสูตรพลิกศพแล้วก็ได้ดำเนินการ เกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐานก็คือ ร่องรอยที่เกิดขึ้นนะครับและผู้บาดเจ็บก็อยู่ระหว่างการรักษานะครับ
ครับผม
อยู่ที่บ้าน
หาสองคน
สำหรับในส่วนของคดีก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ แล้วก็มีอาวุธปืน ติดตัวไปในภายในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนติดโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
ของกลางเป็นไงครับได้ครบยัง
ของกลางตอนนี้เรากำลังไปเอามาแล้วได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมทั้งอาวุธปืน
ได้แล้วครับได้ กำลัง เดินทางมาครับได้เลย
มีทั้งปืนและมีดใช่ไหมครับ
ปืนนี้ได้แล้วครับมีดกำลังจะตาม
อืมครับเป็นมีดอะไรครับ
เป็นมีดคล้ายๆมีดปลายแหลมประมาณนี้
อ๋อ
ฟุตกว่าๆนะ
มีดสำหรับนักเลงพกนั่นนะเนาะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะทั้งหมดตั้งแต่เริ่ม เกิดเหตุนะครับ เราก็ได้รายงานให้ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ได้ทราบนะครับแล้วท่านก็ได้สั่งการมาให้ติดตามจับกุมตัวคนร้ายที่ก่อเหตุครั้งนี้ให้จงได้ ครับสำหรับในการสืบสวนติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดสืบสวนของสภ.เมืองบึงกาฬชุดสืบสวนของสภ.ศรีวิไล ชุดสืบสวนของกองกับสืบสวนจังหวัดนะครับ แล้วก็ทั้งกองปราบทั้งตรวจคนเข้าเมือง ทั้งทางหลวง แล้วก็ตำรวจน้ำนะครับ ที่ได้ช่วยกันบูรณาการกันในการติดตามตัวผู้ต้องหาจนกระทั่งได้ตัวมาในวันนี้นะครับ